ก็จงพราวพราวสักดาวมันดังดวง
สนับสนุนโดย ลากราสคลินิก เชฟรอน ธนาคารกสิกรไทย
โอ้เธอ จะเป็นใคร
โออิชิกรีนที
พราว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 
พูดถึงงานแฟชั่นที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จัก ELLE Fashion Week นะคะ และวันนี้พราวไนท์ได้มีโอกาสนั่งพูดคุยกับผู้หญิงที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ ELLE Fashion Week คุณน้ำสิริมน ณ นคร ซึ่งทำทุกอย่างแต่ไม่ชอบไปอยู่เบื้องหน้า ชอบอยู่เบื้องหลัง คุณน้ำทำอะไรบ้างคะ
เราก็จะเริ่มจากการคิดขึ้นมาก่อนว่าเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละปี
คือทุกปีจำเป็นต้องคิดล่ะ
ใช่คิดทุกปีค่ะ ก็จะคิดแต่ไม่ได้คิดคนเดียวนะคะ ก็จะเหมือนกับเราวาง
ค่ะ
direction สมมตินิตยสาร Elle Elle Men Marie Claire อีก 3 ปีเป็นแบบนี้ อีก 5 ปีเป็นแบบนี้ แต่ละปีเนี่ยเราก็จะทำ plan กันก่อน
ค่ะ
ก็จะ brief ไปทุกคนก็จะมาด้วยไอเดียหลากหลาย เราก็จะเอาจากตรงนั้นตรงนี้มารวมกันออกมา ซึ่งพอตอนที่เราลงมือทำเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะช่วยลูกน้องทำทุกส่วนแหละ เพราะเป็นคนที่ลงงาน detail เอง
อืม
ปีที่แล้วค่ะพี่เปิ้ลชวน ELLE Fashion Film Festival
Festival
อ่า
แล้วพี่เปิ้ลก็บอกว่านุ่นไปดูหนังไหมเพราะว่าเห็นว่านุ่นนะชอบดูหนั่งแล้วนุ่นก็
ใช่ ต้องไปดูใช
ค่ะ
คือโอเค Film Festival เนี่ยได้ยินบ่อย
อันนี้เป็นแฟชั่น
แต่มี ELLE Fashion แล้วเราก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ปีที่แล้วเป็นปีที่เราทำอะไรใหม่ๆ หลายอย่างมากของ ELLE นะคะ คือเราอยู่ในเมืองไทยมานานนะคะ เราเป็นเรียกว่าเป็นผู้นำตลาดนิตยสารแฟชั่น คือเราก็เลยมองว่าจริงๆ ELLE Fashion ไม่ใช่แค่สีเสื้อ เทรนด์เสื้อผ้ารองเท้าอีกต่อไปแล้ว จริงๆ แล้วแฟชั่นเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมการใช้ชีวิต แฟชั่นอยู่รอบๆตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอะไรอีกที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของคนได้ ให้แรงบันดาลใจกับคนได้ พอๆกับการอ่านนิตยสาร ซึ่งเราก็เลยมองว่าภาพยนตร์นี่แหละ ถ้าเราทำอีก step หนึ่งต่อไปก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่าหนึ่งภาพยนตร์กับแฟชั่นมักจะใกล้กันอยู่เสมอ เราก็เลยมีไอเดียว่าน่าจะทำ fashion film festival ขึ้นมาครั้งแรกในเมืองไทย
แล้วเป็นไงคะงาน
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะขายตั๋วได้หมดอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราถือว่าถ้าเราทำเราก็ต้องทำจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่าเราเป็นมาตรฐาน festival เมืองนอกเลย การไปเลือกหนังเมืองนอก การติดต่อทุกอย่างอะไรเงี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วหลายประเทศเนี่ยมี fashion film festival นะคะ อย่างเช่นนิวยอร์กปูซานก็มี แต่ว่าไม่ได้แพร่หลายเท่ากับหลาย ๆ festival เราก็เลือกหนังขึ้นมาฉาย ปรากฏว่า แถวหน้าสุดตั้งแต่แถว A B นี่ขายตั๋วหมดเกลี้ยง
อ่า
คือเกรงใจคนมาซื้อมาก แต่ว่าแบบไม่รู้จะห้ามยังไงอย่างเงี้ย หรือรอบบางรอบเนี่ยคนขอซื้อที่นั่ง แต่ว่านั่งบันไดก็ได้อย่างเงี้ย
อ๋อขนาดนั้นโอ้โห
ก็มีเหมือนกัน
แล้วหนังประเภทไหนคะที่ต้องมาฉายในงานนี้ได้
คือเราจะเริ่มจากการตีกรอบก่อนว่า fashion film หมายความว่ายังไง คือไม่จำเป็นว่าใน fashion film จะต้องเป็นหนังที่อุ้ยแต่งตัวกันเยอะๆอะไรเงี้ยไม่จำเป็น เรื่องราวที่เล่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการแฟชั่น ผู้กำกับอาจจะเป็นคนแฟชั่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็จะมีนิยามของเรา แล้วเราก็จะมี Festival Director ไปช็อปหนังทั่วโลกมา
อืม
แล้วเราก็จะมีกรรมการอีกชุดหนึ่งรวมทั้งบก.ของเราด้วย ก็จะดูหนังทั้งหมด แล้วก็เลือกที่จะมาฉาย แล้วเราก็จะติดต่อเมืองนอกไป ในการที่จะเอาหนังมาฉาย
นี่คนไปดูมาแล้วเป็นยังไงพี่เปิ้ล
โอ้ทำหลายอย่างนะเออไปดูมาแล้วมันไง
ชอบมากได้แรงบันดาลใจเพียบแต่ละเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแล้วก็แนวแต่ละเรื่องเนี่ยก็หลากหลาย แต่ว่าสิ่งที่เราได้ไปสัมผัส แล้วพอมันได้แรงบันดาลใจได้มุมมองใหม่ๆเงี้ยมันก็มา adapt กับชีวิตได้ค่ะ
มาใช่นำมาใช้ได้
ใช่มันเป็นพลังอ่ะ คือเราเดินออกจากโรงหนังไปมันเป็นพลังจริงๆ
มาก
อย่างปีนี้เราเพิ่งฉายไปเป็นปีที่2นะคะ มันก็จะแล้วแต่ว่าเราได้อะไรจากการดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
การดูบ้างนะคะนี่พูดถึงเรื่องของหนัง
แต่ปีนี้เนี่ยพี่น้ำก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่ต้องบอกว่าให้โอกาสเหมือนกันก็คือ Elle Star Project อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ปีนี้ ELLE ครบรอบ 20 ปี เราก็เลยอยากทำโปรเจกต์พิเศษขึ้นมานะคะ ที่จะเป็นการให้โอกาสเด็กๆ เราทำตั้งแต่ต้นปีก็คือการเปิดรับสมัครเด็กปี 3 ปี 4 ที่อยากทำหนังสือ อยากชอบแฟชั่นนะคะ ก็คือขอให้สมัครเข้ามา
อืม
แล้วเราก็ทำทั้งหมดมี 3 โปรเจกต์ โปรเจกต์ที่ 1 ก็คืออยากทำนิตยสารสมัครเข้ามา เราให้ทำนิตยสาร Elle Girl ออกมาขาย
อือฮึ
อ่า
นะคะ ซึ่งขายไปแล้วเดือนกันยาที่ผ่านมา อันที่ 2 ก็คืออยากทำหนังไหม สมัครเข้ามา เราให้มาทำหนังใน Elle Fashion Film อยากทำแฟชั่นอีเวนต์ไหม เดี๋ยวนี้มีเด็กอยากที่จะเข้ามาฝึกงานที่ Fashion Week เยอะมาก ซึ่งปกติแล้วเราไม่รับนะคะ ก็สมัครเข้ามา เราก็จะ recruit เข้ามาได้เป็นหนึ่งในทีมงานห้อยป้ายของ
อ
Elle Fashion Week
ื ม
ก็มาวิ่งตุเลงตุเลงกับเราไปจริง
มีส่วนร่วม อันนี้ลักษณะเหมือนปั้นคนนะ
ใช่ค่ะ แต่คอนเซปต์คือไม่ใช่การฝึกงานค่ะพี่ตั๊ก คืออย่างเช่นทำ magazine เนี่ย คือคุณต้องทำจริง เรามีออฟฟิศให้เลย น้องต้องมาทำงานทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ฮะ
ทุกวัน
ทำเหมือนปกติคนทำงาน
เหมือนคนงานเลย ไม่มาต้องโทรมาลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงที่เขาต้องเรียนรู้ว่า
อืม
โลกทำงานจริงเป็นแบบไหน ต้องรับผิดชอบยังไง ต้องทำงานกับคนอื่นแบบไหน โดนเมาส์ที่ทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยน้องจะต้องเจอของจริงทั้งหมด
โอ้โห
อ่า
แล้วก็เพราะว่าเขาต้องผลิตนิตยสาร Elle Girl ออกมาขายคอนเทนต์ข้างในนี่คือน้องทำเอง
ค่ะ โอ้คราวหน้าทำเป็น Elle คนท้องบ้างนะคะ
จริงๆแล้วการดึงคนหาคนเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นคนใหม่ๆหรือคนเก่งๆเข้ามามันสามารถช่วยทำให้งานมันดีขึ้นหรือราบรื่นขึ้นไหมคะ
จะซุ่มมา
จริงๆแล้วมันแล้วแต่แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ได้แน่ๆคือพลัง เวลาที่เราทำงานกับเขาเนี่ยโดยเฉพาะถ้า L20 เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ได้เลยคือเรารับพลังที่เขาส่งมาให้
อืมอืมอืม
ได้แล้วมันเป็นความปลื้มปิติ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีไฟอีกครั้งหนึ่ง
โปรเจกต์แต่ละอันที่พี่น้ำพูดมาเนี่ยคิดกันในทีมทางนิตยสารเมืองนอกเขาไม่ได้คิดให้ใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะไม่เลยทุกอันที่พูดมาใช่ค่ะ
ทุกอันที่พูดมาเนี่ยคิด อย่างนี้เราเชิดหน้าชูตาได้ไหมคะว่าเราเป็นหนังสือหัวนอกแต่อยู่ในประเทศไทยแล้วบอกมีโปรเจกต์แจ๋วๆได้รางวัลบ้างไหมคะเนี่ยเป็นหนูหนูจะภูมิใจมากเลยนะ
อืม
ก็ภูมิใจเหมือนกันค่ะเรื่องนี้เพราะว่าปกติแล้วที่ ELLE เนี่ยจะมี conference เรียกว่าเป็น ELLE International Conference ก็คือทำกันทุกปีครึ่ง
ค่ะ
เรียกว่ามี MD CEO Editor in Chief Fashion Editor มาจากทั่วโลก ซึ่งการที่ประเทศอย่างเราจะขึ้นไปพูดบนเวทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น นะคะก็จะมีจีนอังกฤษอเมริกาวนอยู่ท่านี้ญี่ปุ่นประเทศใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะถูกเลือกให้ไปพูดทุกปีจนปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เราประเทศไทยเนี่ยถูกเลือกขึ้นไปพูดเป็น
อืมอืม
session สุดท้ายด้วยคือหมายถึงเป็นไฮไลท์สุดท้ายในการขึ้นไป
โอ
ค่ะ
พูด้ก็ปลื้มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชว์ให้ฝรั่งเห็นว่าเราทำอะไรบ้างทั้ง
อืม
Elle Fashion Week ซึ่งปกติ Elle Fashion Week เนี่ยประเทศอื่นเนี่ยเขาจัดโดยรัฐโดยเมืองใช่ไหมของเราเนี่ยโดยนิตยสารหนึ่งเล่มนะ
อ่ะ อืม
Elle Fashion Film เป็นไอเดียที่ดีมากอะไรเงี้ยคือพอฉายเป็นวิดีโอก็คือทุกคนก็ดูแบบโหแบบตื่นเต้นมากชื่นชมแล้วก็ระหว่างที่ดูเนี่ยเขาก็จะมีกฎตั้งแต่แรกว่าต้องมีให้คน
ค่ะ
Twitter เป็น Twitter เข้าไปในนั้นใน Elle ที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยคนไหนที่ได้ Twitter มากที่สุดเนี่ยก็จะได้เหมือนได้รางวัลอะไรเงี้ยซึ่งประเทศไทยเนี่ยได้
อ่า
Twitter เยอะที่สุดตอนที่เราขึ้นไป้พูดอะไรเงี้ยก็แบบ
โอ อืมโอ้น่าภูมิใจ
ก็น่าภูมิใจอะไรเงี้ย
จริงๆบ้านเราอะเก่งนะบ้านเราจัดโชว์จัดอะไรเนี่ยเก่งมาพูดถึงงานนี้ดีกว่า
เก่งจริง เก่งค่ะ
Elle Fashion Week นะคะคุณผู้ชมคงอยากทราบว่าปีนี้มีอะไรเด็ดๆเก๋ๆบ้าง
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 20 Elle ครบรอบปีที่ 20 ปีนะคะ
ค่ะ
ทุกปีเนี่ยนิตยสาร Elle เนี่ยเราจะสนับสนุนดีไซเนอร์ไทยให้มีเวทีระดับโลกโชว์ผลงานนะคะ
อืมอืม ค่ะ
การทำ Elle Fashion Week เนี่ยดีไซเนอร์เนี่ยจะได้เดินเนี่ยคือถ้าเป็นดีไซเนอร์ระดับตำนานแล้ว หรือว่าระดับที่เป็นซูเปอร์ดีไซเนอร์แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องนำผลงานมาคุยกัน แต่ว่าถ้าเป็นดีไซเนอร์หน้าใหม่ๆเนี่ยเราจะเลือกโดยที่ต้องเอาผลงานมาคุยก่อน ต้องผ่านการนำเสนอคอลเลกชัน
ค่ะ
จะไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาได้เดินจะไม่ใช่แบบนั้น
อ๋ มีมาตรฐานนะคะ
จริงๆ ทุกปีอะพิเศษอยู่แล้วล่ะ คือจริงๆ ความพิเศษของ Elle Fashion Week เนี่ยอยู่ที่โชว์ค่ะ อยู่ที่ดีไซเนอร์ที่จะทำเสื้อผ้าออกมาอย่างไร ไม่ได้อยู่ที่ Elle ค่ะ
เราเป็นคนที่จะคอยนะฮะ
เราเป็นคนใช่ค่ะคือแค่ว่าเราเลือกดีไซเนอร์ไป แล้วเราก็จะต้องพยายามลุ้นให้ดีไซเนอร์ทำโชว์ออกมาที่ประทับใจทำเสื้อผ้าออกมาได้สวย ซึ่งส่วนใหญ่ดีไซเนอร์ที่เดินใน Elle Fashion Week เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้คนดูผิดหวังอยู่แล้วสิ่งที่
ผิดหวังอืม
Elle ทำก็คือการสร้างโครงสร้างในแง่ของโครงสร้างหลาย ๆ อย่างที่ทำเอาไว้ให้นะคะ หรือแม้แต่การจัดแสง lighting การใส่ mood tone ต่าง ๆ เข้าไป
อืม
การเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่มา การจัด front row seating ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่สุดใน Elle Fashion Week
ใช่ไหมยากใช่ไหมคะอืม
ยากที่สุดเลยค่ะพี่ ก็คือพยายามที่จะจัดสรรให้กับทุกคน happy ในนั่ง
ได้นั่ง front row
front row อะไรเงี้ย นั่นคือหน้าที่ในส่วนของทางเรามากกว่าค่ะ
นะคะ Elle Fashion Week ปีนี้รับรองว่ามีทีเด็ดแน่นอนเพราะดีไซเนอร์แต่ละท่านก็โอ้โหแข่งกันเต็มที่
ค่ะ เห็นสังเกตอย่างหนึ่งคือแอลทำอีเวนต์หลาย
ค่ะ
ๆ อย่างทำ film festival ทำแฟชั่นโชว์หรือเป็นเหตุผลหนึ่งเพราะว่าเคยได้ยินไหมคะบอกเป็นยุคนี้ยุคที่หนังสือกำลังจะตายดังนั้นหนังสือเลยต้องหาวิธีอย่างอื่นทำอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
อืม
อย่างแรกก่อนก็คือว่าจริงๆ แล้วการที่เราทำอย่างอื่น activity อย่างอื่นเนี่ยสำหรับเราเรามองว่าจริงๆ แล้วนิตยสารก็เป็นแบรนด์หนึ่งแบรนด์ การที่เราทำ activity อื่นๆ ก็เป็นหนึ่งอย่างในการที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ของเรา
อืม
โดยเฉพาะนิตยสารเนี่ยจริงๆ แล้วสิ่งที่เราพูดถึงคือคอนเทนต์
อืม
คือเนื้อหา การทำคอนเทนต์เดี๋ยวนี้คือ content business ทำอย่างไรให้คอนเทนต์ในนิตยสารสามารถจะไปสู่อย่างอื่นได้ การทำ Marketing Event ก็ทำได้ การจะไปทำคอนเทนต์ในโทรทัศน์ก็ทำได้ เดี๋ยวนี้ก็ทำกันเยอะในโดยเฉพาะมีช่องดิจิทัลมากขึ้นนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนเป็นแบบอื่น อันนั้นคืออันที่หนึ่งว่าจริงๆแล้วเราทำเพราะว่ามันเป็นการสร้างแบรนด์ของเราออกไป อันที่สองคือสำหรับถ้ามองเองเนี่ยจริงๆแล้วเราคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยนิตยสารคงจะอยู่อีกนานเหมือนกัน บางทีเราอาจจะบอกว่าแบบคนไม่อ่านกันแล้วอะไรเงี้ยคือซึ่งต่างจากของเมืองนอก คนอาจจะบอกเมืองนอกเขาแบบโหเขาตายกันไปเต็มแล้วไปอ่านดิจิทัลกันอะไรเงี้ยคือคิดว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าพฤติกรรมการอ่านของคนไม่เหมือนกัน ฝรั่งเนี่ยจะอ่านหนังสือเยอะมาก ถ้าเกิดเราเห็นใช่ไหมเขาแค่เปลี่ยนแพลตฟอร์มของการอ่านให้มันสะดวกขึ้น
อืม
แทนที่จะไป beach ยกเป็นเล่มก็เอาแค่เล็กๆไปอ่าน
อืม
อ่านเท่าไหร่ก็ได้มากมายมหาศาล ของคนไทยเนี่ยพฤติกรรมการอ่านคือเราอ่านหนังสือน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยไม่มีส่วนในการช่วย
อืม
ไม่ว่าจะพิมพ์หรือดิจิทัลอาจจะไม่ได้ช่วยให้เขาล้มเลิกการอ่าน ประเด็นก็คือแค่ว่าต้องหาวิธีการใส่คอนเทนต์ให้เหมาะสม สมมุติอยากให้คนไทยอ่าน แล้วคนไทยแบบเล่นมือถือเยอะ ก็ต้องเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ใช่มาจากนิตยสารแน่นอน
อืม อ๋อ
เพราะว่าคนเล่นมือถือไม่ได้อยากอ่านอะไรยาวๆ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะสั้น กระชับ ภาษาจ๊าบนิดนึงเพื่อให้เขาแบบเร็วๆได้อย่างนั้นมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็เลยยังมองว่าจริงๆนิตยสารน่าจะยังอยู่ แต่ว่าการเข้าไปสู่แพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยคือการปรับเปลี่ยนใช่ค่ะ
ต้องปรับใช่ไหมคะอ๋อเออๆ
การปรับเปลี่ยนรูปแบบของคอนเท่นต์ให้มันฟิตกับแพลตฟอร์ม
ใชๆ
แต่ว่าหน้าที่ของเราในฐานะที่เราทำนิตยสาร เราอยากที่จะให้คนได้แรงบันดาลใจจากตัวหนังสือ เราก็จะหาวิธีต่างๆนี่แหละที่ทำยังไงที่จะให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็ยังอ่านนิตยสารอยู่ ตอนที่ทำโปรเจกต์
อืม
L Star เนี่ยนะคะ คือเราไม่ได้คิดว่าจะมีเด็กมาสมัครเยอะมาก เพราะว่าเราไม่คิดว่าเด็กอยากทำนิตยสารเป็นเล่มๆอย่างนี้อีกแล้ว ปรากฏว่าเด็กสมัครเยอะมากค่ะพี่ แล้วมาก็คืออยากทำนิตยสาร
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แบบเราชื่นใจมากว่าอย่างน้อยก็จะมีคนที่มาทำแทนแน่ๆอะไรเงี้ย
อืมมาถึงวันนี้เนี่ยคุณน้ำก็ขยับขึ้นมาสูงกว่ามาอยู่ข้างบนแล้วมาคุมบก.แต่ละท่านอีก3
สามหัวค่ะ
หนังสือ 3 เล่มถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดหรือยัง
มันอยู่ที่ว่าเราวัดด้วยอะไรมากกว่า เพราะว่าสำหรับตัวเองนะคะ คือความสำเร็จของตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นทุกๆงาน ทุกๆวันที่เราทำ มันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
อืม
คือแค่เราทำแฟชั่นวีคเสร็จ คืนสุดท้ายวันสุดท้าย คนเขาปาร์ตี้กัน เรานั่งถอดรองเท้ากับลูกน้อง เรามองเต็นท์ที่กำลังถูกรื้อ
อืม
เราก็มีความสุขแล้ว เราก็ถือว่าสำเร็จแล้ว
อื
เราไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่แบบได้เงินเดือนเท่านี้ถือว่าสำเร็จ
ม
ได้ตำแหน่งเท่านี้ถือว่าสำเร็จ
วันนี้เราได้แรงบันดาลใจอะไรมากมายจากคุณน้ำสิริมน ณ นครทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราฝันไว้เนี่ยนะคะถ้าเราไม่หยุดท้อกับมันนะคะหรือว่าทิ้งมันไปซะสุดท้ายถ้าเราพยายามผลักดันมุ่งมั่นไปเราก็สามารถสร้างความฝันที่เราวาดไว้นั้นได้ประสบความสำเร็จวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับกรรมการผู้จัดการสายนิตยสารผู้หญิงบริษัท Post International Media จำกัดคุณน้ำสิริมน ณ นครค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวดีๆวันนี้ยังไม่หมดนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเปิ้ลจะพาไปรู้จักกับธุรกิจหนึ่งค่ะที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณค่าทางจิตใจจะเป็นอะไรนั้นสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ก็จงพราว พราวสักดาวมันดังดวงดาวที่ทรงค่า พราว พราวทองนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาเล็กสปาสวัสดีครับ
มาวันนี้ก็คือยกสิ่งที่เป็นของสำคัญของรักของห่วงนะคะมีประวัติมีเรื่องราวนะคะ
ของรักของหวงค่ะ ความค่ะ
แล้วก็เรื่องราวนี่แหละสำคัญมีเคสไหนที่สนุกสนุกนะคะประเภทแบบว่าเลอะมาจน
มีที่มา ค่ะ ช่วงน้ำท่วมลูกค้าเนี่ยสร้างห้องใต้ดินเก็บกระเป๋า แล้วน้ำท่วม2
ค่ะ
เดือนเขาก็ให้เราดูแล
พราวพราวทองนภา